สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งชลธิชาสิทธิผล ผู้ส่งเข้าประกวด บริษัทปลาตาคุณแม่กุ้งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี การศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดจากประเทศกัวลาลัมเปอร์ ความสามารถพิเศษพูดภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเยอรมัน และอื่นๆอีกมากมาย หมายเลขสอง หมายเลขสอง นางสาวสบายทองนารินรัตน์ อายุ สิบแปด ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยลาวลาวประเทศลาว อะไรคะ มหาวิทยาลัยลาวลาว แบงตา หมายเลขสามนางสาวสุภาพพิจิตรสิริ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง รามคำแหง อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์ สังคมศาสตร์ แพทยศาสตร์เอาทุกสาขาเลยมอน